สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง longdoo ก็มีสาระนะครับบ้านๆมา แนะนำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของเม็ดแมงลักนะครับ ว่ามีดีอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับสาวๆนะครับที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ก็คงจะเคยทานกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเม็ดแมงลักนะครับ วิธีทำก็คือให้นำเม็ดแมงลักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือเป็นช้อนกับข้าวเรานี้นะครับแช่ในน้ำอุ่นประมาณหนึ่งแก้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับให้เม็ดแมงลักดูดน้ำซึมซับให้เต็มที่นะครับ แล้วจากนั้นก็นำไปรับประทานได้เลยหรือจะนำไปประกอบเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของเม็ดแมงลักก็คือเป็นยาระบายนะครับช่วยให้ขับของเสียออกจากร่างกายต่างๆของเราได้ดีมากนะครับกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีขึ้นมากนะครับไม่มีของเสียตกค้าง ในร่างกายนะครับใครที่ถ่ายยากนะครับแนะนำให้ทานเม็ดแมงลักเลยนะครับ นอกนี้ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพดีมีผิวพรรณสดใสมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งนะครับ ไม่แก่ก่อนวัยนะครับ นอกจากนี้เมล็ดแมงลักช่วยลดไขมันนะครับขับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีนะครับออกมาพร้อมกับเส้นใยของเม็ดแมงลักเองนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ดูดซึมน้ำตาลลดลงนะครับเหมาะกับผู้ที่มีภาวะอาการเสี่ยงต่อเป็นเบาหวานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อควรระวังนะครับเนื่องจากเม็ดแมงลักมีคุณสมบัติที่ดูดซึมน้ำได้ดีนะครับถึง สี่สิบห้า เท่านะครับ สำหรับท่านใดที่ป่วยนะครับที่ทานยาประจำอยู่นะครับแนะนำ ให้ทานยาก่อนนะครับประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแล้วค่อยกินเม็ดแมงลักลงไปนะครับไม่เช่นนั้น ถ้าเรากินยาพร้อมกับเม็ดแมงลักก็จะทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะ ดูดซึมยาได้เต็มที่นะครับเมล็ดแมงลักก็จะดูดซึมเอาตัวยาไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของเม็ดแมงลักนั้นก็มีมากนะครับแล้วก็มีโทษอยู่เช่นกันนะครับยังไงก็ขอให้ทานด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ